เอ่อพอภาพของธี่หยดเนี่ยมันมันชัดเจนมากขึ้นธี่หยดสองก็เลยก็เลยเพิ่มเติมอะไรหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าคนดูอยากที่จะดู
อืม
นะครับผมแล้วก็ เอ่อเราก็ได้เอาไอเดียที่ที่คนดูได้ได้ร่วมแชร์กันเนี่ยมามาเพิ่มเติมมาปรับแต่งให้มันดีขึ้นด้วย
อืม
ก็จริงๆก็ขอบคุณแฟนตั้งแต่ธี่หยดแรกเลยที่ให้การตอบรับมาอย่างดีมากๆนะจนเป็นปรากฏการณ์หนึ่งของของของแฟรนไชส์ธี่หยดแล้วผมก็เชื่อว่าธี่หยดสองเนี่ยน่าจะตอบโจทย์คนดูได้อย่างดีมากๆเอ่ออีกอย่างหนึ่งคือภาคนี้ส่วนตัวที่ผมรู้สึกคือคนดูที่ดูจากภาคแรกแล้วเข้าใจเรื่องราวเนี่ยภาคนี้อิ่มแน่นอน
อืม อืม
คือมันมันมีทั้งภาคของเอ่อการบูแอคชั่นนะ
อืม
ความสยองขวัญแล้วก็พัฒนาการของตัวละครหลายๆตัวในครอบครัวตระกูลตัวยอเนี่ยที่จะมีเรียกว่ามีบทมากขึ้นมีบทบาทมากขึ้น มีเอ่อมีแอคชั่นมากขึ้นนะครับผมรวมถึงตอนท้ายของเรื่อง
อืม
ซึ่งส่วนตัวผมเองบอกอยากให้ทุกคนได้ได้รอดูมันจะเป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกอิ่มไปกับครอบครัวของของธี่หยด
อืม พี่แอนเนื้อเรื่องมันมันจะหนักขึ้นไหมคะ หมายความว่าความกดดันอะไรเงี้ยคนดู
หรือว่ามันจะโดดจาก
มัน
อาจจะต้องเตรียมสภาวะจิตใจยังไงเข้าไปดู
ภาคแรกเลย
เอ่อ มันจะค่อยๆตอนแรกๆจะค่อยๆค่อยๆนำเรื่องก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเหมือนรถไฟเหาะเลย
อืม อืม
คือคือทุกอย่างจะจะเป็นอะไรที่คนดูอาจจะคาดเดาไม่ได้ตลอดเวลามันจะมันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะอีกอย่างหนึ่งเราอาจจะไม่ได้อ้างอิงจากตัวหนังสือหรือว่าเป็นเป็นเป็นตัวเอ่อเรื่องเล่าแบบโดยตรงขนาดนั้นนะครับเราก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันรู้สึกว่ามันมันสนุกมากขึ้นมันมันมากขึ้นมันหลอนมากขึ้น
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็ แล้วก็เอ่อเอ่อคือจะบอกว่าในฐานะนักแสดงที่ทำงานเนี่ยภาคนี้เหนื่อยมาก
เออ
เหนื่อยมากแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะรู้สึกแบบ มันไปกับพวกเรา
เออ
ตอนตอนถ่ายมือเจ็บไหมคะหรือว่าไอ้ไอ้ช่วงนั้นไม่เจ็บ
ตอนนั้นตอนนั้นยังครับตอนนั้นตอนนั้นยังยังปกติดีครับ
เออ
ตอนนั้นเต็มที่กันกันได้อยู่
อืมในใจเราคิดว่ามันจะทุบสถิติรายได้เดิม เพราะว่าแค่อาทิตย์แรกบัตรก็เต็มหมดแล้วนะ
เออ ทุบได้ไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ผมเชื่อว่า เออ เชื่อว่าคนดู เอ่อบางท่านนะครับผมอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์เหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากด้วยกันครับผมเข้าใจว่าช่วงนี้มันมีเรื่องราวของอุทกภัยหรือว่าเรื่องราวของปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้น
สีมันเห็นพูด
ถ้าใครมีโอกาสนะครับผมสามารถที่จะเดินทางหรือว่า มีสภาวะคล่องที่จะมาดูธี่หยดสองได้เนี่ยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์กันนะครับผมแต่ว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสหรือว่ายังไม่สะดวกเนี่ยผมว่าในภายภาคหน้า
ค่ะ
อยากให้มาติดตามธี่หยดภาคสองกัน
จ้า
มีมีคุยกับทีมไหมคะว่าแบบว่าถ้าไปเกินห้าร้อยล้านจะ
ห้าม
หรือถ้าเกิน
ฉลอง
จะทำ
สถิติ
อะไรเงี้ย
อะไร
เดิมต้องมีการแก้บน
เออ มี
เมื่อกี้ยี่บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกินห้าล้านจะคน
ให้
โกน
หรอ
พูดเล่นพูดเล่นแบบพูดเล่นเล่นกันเฉยๆ
หัว อ๋อ
เออ คือไม่คาดหวังอะไรครับเพราะภาคแรกอ่ะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกันเลย เราแค่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับแล้วก็ภาคภาคสองเนี่ยผมว่ามันยิ่งสนุกกว่าเพราะว่าคนดูได้เดินทางไปกับพวกเราแล้วในธี่หยดหนึ่งธี่หยดสองเนี่ยผมว่าคนดูรู้สึกคาราคาซังคาใจมาตลอดว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายๆคำถามมันมีหลายอย่างที่มันยังไม่รู้สึกว่าคลี่คลายภาคสองมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างและอย่างที่ผมบอกตอนท้ายของเรื่องเนี่ยฟินแน่นอน
อืม
ค่ะรู้สึกไงบ้างณเดชน์กลายเป็นพระเอกขวัญใจหนัง
อืม
horror ไปแล้ว
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ว่าผลงานที่เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในในในครอบครัวธี่หยดเนี่ยมันมัน มันเป็นที่ชื่นชอบกับใครหลายๆคน
อืม
นะผมเดินถนนผมนั่งวินมอเตอร์ไซค์ผมนั่งรถสาธารณะอะไรก็ตามผมจะได้ยินเสียงตลอดเลยว่าเวลาเขาทักทายเขาจะพูดถึงธี่หยดตลอดเขาพูดถึงพี่ยักษ์ตลอดแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มัน
อืม
มันมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราก็มีคุณค่า
อืม
ในคือเราเต็มที่กับงานแหละแต่ว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งกำไรความรู้สึกที่เราได้รับจากคนดูที่เขารู้สึกว่าเขาชอบธี่หยด
อืม อืม อืม
และผมก็มั่นใจอีกครั้งหนึ่งว่าธี่หยดสองยังไงก็ มันกว่าเดิม
อืมอย่างนี้หนังก็ประสบความสำเร็จละครเวทีก็ประสบความสำเร็จหลายคนเลยมองว่าเป็นปีทองก่อนแต่ง
แน่นอนเอออ่ะถามเรื่องอืม
โอ
เออ้
เข้าเลยครับผม
ก็ผมว่ามันก็หลายๆอย่างอาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาจังหวะคนดูก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นปีทองแต่ผมก็เชื่อว่า
อืม
หลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสและจังหวะมากกว่าที่เราได้มีมีโอกาสที่ได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ
ทำให้คนดูรู้สึกว่าเอ่อได้ได้สัมผัสเราในอีกอีกบทบาทหนึ่งอีกมุมหนึ่งของการแสดงอะไรเงี้ย
เออ เพิ่งจะผ่านมาครบรอบไปเนอะพี่แบร์เนาะ
สิบสามปี
ครับผม
อืม
หวานจน
เออ
เค้กจืดหมดแล้วค่ะตอนเนี้ย
เออ
ครับก็เอ่อ พอมีเวลาว่างก็พากันไปกินข้าวแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะเป็นเป็นงานฉลองครบรอบอะไรเงี้ย
อ่า อย่างไรคนฮือฮากับรูปที่เลื่อนไปแล้วตกใจ
เออ kiss kiss
ครับ
นี่ที่ขยายความหน่อยพี่เขียนไม่ถูก
เออ
ฮะ
เป็นยัง
คือคือ
พี่เขียนไม่ถูกพี่บรรยายไม่ถูกว่ายังไง
ไงโม moment นั้น moment นั้น moment นั้นคือเราเราชวนหรือยังไง
ใครเป็นคนดีไซน์ท่าหรือไงเอ่ย
เราชวนน้อง kiss กันหรือยังไง
ไม่มันก็แบบ ด้วยด้วยเออตาม feel อะไรเงี้ย
อ่า
อ่าเป็น feel ว่าแบบเออก็แบบโตๆแล้วเนาะก็
เออ
เออแบบเรื่องภาษากายมันก็คงเป็นเรื่องแบบปกติที่ที่เราทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
เอออันนี้คิดก่อนกินสปาเกตตี้อันนั้นหรือเปล่าหรือว่า
กินก่อน
สปาเกตตี้
kiss ก่อน
หรือว่า
สีดำไงที่ตกใจไงว่าเออกินก่อนหรือว่า
กินหรือกินก่อน
ฟันเลอะก่อนหรือคิดก่อน
หลังจากสปาเกตตี้มันดำอีกนะ
โอ
เอาจริงเหรอ
อ๋อ
้
โอ้โห
โอ้โห
อดทนนะอดทน
เออแต่แต่
เป็นไงปีนี้มันมันมันเออ
แต่หมากเขาไปแซวบอกว่าแต่งเถอะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับผม
เออ
ทั้งคิมทั้งหมากก็ ใจเล็กมาตลอดเลย
เออ
ว่า
ว่าเลิกเมื่อไหร่จะได้เลิกคะเลิกเลิกวันไหนคะ
เออ
เลิกเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะถามแทนนักข่าวไปเลย
อ่ะ เออแต่อย่างบอกไปออกรายการก็บอกว่าปีหน้าก็คือทุกที่จะเป็นที่พรีเวดดิ้ง
อืม อืม
เราเราเราก็ plan ไว้กันอย่างนั้นแหละครับว่าว่าว่าปีหน้าน่าจะน่าจะต้อง เอ่อคือจริงๆมันก็เป็นความแบบเป็น ความฝันของเราว่าเราอยากจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งในสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็สถานที่ใหม่ที่เราอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คงน่าจะเป็นเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ที่เราอยากให้มันมันเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทาง
อืม
ก่อนที่จะไปถึงวันสำคัญอีกหนึ่งวันของเราในชีวิตของเรา
ค่ะ
แบ่งเข้าคุย
คุณย่าบอกว่าอัปเดตคุณย่าบอกว่าจะจัดสามที่อะค่ะพี่แวร์เบื้องต้น
เบื้องต้นน่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะเรามีตัวอย่างไงทั้งหมาก
อืม
อ่า
คิมใช่ไหมก็จัดสามที่อะไรเงี้ยซึ่งผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ก็จัดประมาณเนี้ยครับถ้า
เออ
ด้วยด้วยความที่ว่าตัวผมเองก็ญาติพี่น้อง ต่างจังหวัดก็เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วตัวครอบครัวของย่าเองก็อยู่ที่ต่างประเทศด้วยเราก็เลยอยากให้มัน
เออ
มันเป็น เป็นอีกหนึ่งอารมณ์และบรรยากาศนะฮะของสีสันในแต่ละแต่ละเรียกว่าครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มันมีอะไรคืบหน้าบ้างไหมพี่แบร์นอกจากแบบไอเดียการจัดงานมันมาแล้วอะค่ะ
เออ
เลิกอะไรมาหรือยัง
ยังเลยครับยังเลยครับมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามตามจังหวะและโอกาสแต่ว่าถามว่าตอนนี้ก็แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้แบบอยากจะแบบกระทืบเท้าฟันธงว่าต้องเป็นวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เอ่อแต่แต่ปีหน้าเนี่ยก็คงจะต้องต้องต้อง plan กันให้
อืม
ให้ให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลามันผ่านไปแล้วนี่ก็เดี๋ยวก็ปลายปีแล้ว
เออ
เริ่มตื่นเต้นเลยอ่ะ ความรู้สึก
ก็ก็ก็ตื่นเต้นตลอดครั้งที่กลับมาคุยกันเรื่องนี้ครับคือเราไม่ได้แบบ
หนึ่งรอบไปแล้วหนึ่งรอบไปแล้ว
เอ่อคุยกันแบบนั่งคุยกันเป็นวันเป็นคืนในเรื่องเรื่องเดียวอะไรเงี้ยเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเข้ามาอารมณ์มันเข้ามาเราก็พูดคุยกันว่าแบบเออจะชวนใครจะเป็นแบบไหนแนวทางไงหรือว่ามีการส่งอัปเดตกันเรื่องของแบบ เอ่อ decoration หรืออะไรพวกนี้ก็ก็จะส่งพวกนี้ให้กันตลอดเพื่อให้มันแบบ
อืม อืม
เอ่อ จำได้ว่าเดี๋ยวพอถึงเวลาจริงก็ pop up มาว่าเนี่ยเราเคย save รูปนี้ไปเอ้ยเราเคยคุยกันอย่างนั้นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะว่าพอไปถึงเวลาจริงๆแล้วมันมันนั่งคิดบางทีมันคิดไม่ออกพี่
อืม เดี๋ยวมันไม่ทัน
แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เวลามันมันเป็นตัวเอ่อ ขัดเกลาเราอ่าว่าแบบเราจริงๆแล้วเราอยากได้แบบไหนเราชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันน่าจะชัดเจนมากกว่า
อืม และครบถ้วนเนาะไม่ตกหล่น
แต่ปีหน้า
พี่แบร์แล้วย้อนกลับไปวันที่วันเซอรี่วันนั้นนอกจาก
มีของขวัญไหมคะ
เจอกันมันมีเอออะไรให้กันไหมคะ
ไม่มีเลย ไม่มีเราเราแค่ตั้งใจว่าแบบไปกินข้าวกันแล้วก็แบบ
อ๋อ
เออ คือ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ เอ่อ item ไม่ค่อยเข้าอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออแบบ
ทำไมอ่ะไม่มี
มันไม่
request เหรอ
เออไม่ไม่มีไม่ไม่เคยมีใคร request อะไรใครเลยแต่ว่า
แล้วก็ต่างฝ่ายไม่ไม่เซอร์ไพรส์กันเลยเหรอพี่แบร์
แต่แค่แบบเออมันอาจจะเป็น อาจจะเริ่มแค่แบบยังไม่ใช่จังหวะที่รู้สึกว่าอยากซื้อของแบบนี้ให้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นจังหวะแค่แบบเออแค่ได้ไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยกันมันก็พอแล้วอะไร ตอนนี้กำลังอินแบบว่านั่งดูไล่หนังแบบเก่าๆดูแฮร์รี่พอตเตอร์ดู Twilight ดูอะไรอย่าง
อ่
อ่
เงี้ย
า
า
แบบเป็นแนวแนวนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ซื้อตั๋วหนังไป ซื้อตั๋วหนังพาไปดูธี่หยดสอง
เออ
วันนี้ก็มาแต่ว่า
อ่า
เออ
ไม่ไม่คงไม่กล้าดู
อ๋อเขากลัว
กลัวภาคแรกก็จะแบบ
อ่ะแต่เขาดูใกล้เราเขาไม่ได้กลัวหรอก
โอ้กลับไปก็เดี๋ยวนอนไม่หลับ
อุ้ยตกใจเนี่ย เอาเหรอ
เออ
อ๋อ
หลับ
ก็เราก็ต้องมานั่งปลอบอีกอะเนาะ
ผมหลับก่อนตลอด
<laughs> อะไรวะทิ้งด้วยเหรอ
เออโอเคขอบคุณครับ
เออ แล้วเหรอ
โอเคครับ
อ่าแกขอบคุณค่ะพี่แบร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อย่าง